อ่ะ สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพบกับการรีวิวไม้นะครับ Victor BraveSword 12 SE นะครับกับเจ้าตัว 12 DLUX นะครับเดี๋ยววันนี้มาพูดถึงทั้ง 2 ตัว นะครับเป็นไม้ที่ฮิตมากๆนะครับเมื่อ 10 ปีนะครับตลอด 10 ปี 15 ปีที่ Victor ออก BraveSword 12 มานะครับผม ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดู สีก่อนนะครับสีของเจ้า BraveSword 12 SE นะครับ ขอใกล้หน่อย สีจะเป็นสีกรมนะครับ ผมว่างานสีเขาออกมาได้สวยนะ ทำออกมาได้สวยมากๆ นะครับหรือว่าส่วนตัวผมอาจจะชอบสีกรม อยู่แล้วนะครับกรมน้ำเงินดำเทาประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นก้านครับ ก้านจะเป็นไม้ก้านกลางไปทางแข็งนะครับอยู่ที่ประมาณ70 60-70% นะครับ จุดเด่นนะครับจุดเด่นของไม้นี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นที่ frame ครับ frame ที่มันตัดอากาศนะครับเขาจะเรียกว่าเป็น Sword frame นะครับเขาก็จะมีลายของเขานะครับเป็นเอกลักษณ์เลยคำว่า Sword ตรงนี้ นะครับแล้วก็จุดเด่นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ รุ่นอื่นๆเนี่ยของ Victor เนี่ยเอาไปทำตามเหมือนกันนะครับมีเหมือนกันนะก็คือเหมือนจะเป็น wave นะครับพวก wave ที่มันอยู่ตรงเนี้ย เดี๋ยวขอกล้องหน่อยที่มันอยู่ด้านในขอบตรงนี้ นะครับอยู่ด้านในขอบตรงนี้นะ เห็นไหม ข้างๆมันจะเป็นเหมือนคลื่นนะครับตัวนี้จะช่วยกันเฟรมพอเวลาขึ้นเอ็นปอนสูงๆ ได้ดีมากๆนะครับเหมือนกับว่าหน้าไม้มันจะมีความนิ่งขึ้นนะครับแล้วก็การสั่นการสะบัดนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับมากับน้ำหนัก 4U กิฟ G5 นะครับมาพร้อมกับน้ำหนัก 4U กิฟ G5 นะครับเป็นกลวยใส นะครับแล้วก็เป็น free core แล้วก็เป็นตูดจะเป็นสีใส นะครับผมช่วยในเรื่องของการซับแรงกระแทกด้วยนะครับเพราะว่าเป็น free core นะครับตะไก่ก็ยังคงรูปแบบเดิมครับเป็น72รู 72รูนะครับเป็นตะไก่รูร่วมเหมือนเดิมนะครับไม่ได้แยกตะไก่มาให้นะครับแต่งานสีผมต้องมาบอกเลยว่า สวยมากๆนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่า feel ในการตีจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปลองดูในช่วงที่3กันเลยนะครับผมแต่ก่อนจะไปถึงช่วงที่3นะครับเดี๋ยวผมจะวัดค่า swing weight ต่างๆให้ดูก่อนในช่วงที่2นะครับผมเดี๋ยวไปดูในเรื่องของค่า swing weight กันเลยครับ กับไม้ตัวนี้ครับ BraveSword 12 SE ไปเลย เอาละครับมาสู่ในช่วงที่2กันแล้วนะครับช่วงที่2กับการรีวิวไม้ตัวนี้ครับ BraveSword 12 SE รุ่น 55 ปีนะครับของ Victor นะครับฉลองครบรอบ 55 ปีแล้ว นะครับ ตัวนี้นะน้ำหนักจะเป็น 4U กิฟ G5 นะครับก้านอยู่ที่ประมาณ 60-70% นะมี free core ด้วยนะครับ ด้ามจับสีใสนะครับมี free core มีกลวยใสแล้วก็มีตูดที่เป็นสีใส นะครับเดี๋ยวเรามาลองดูอย่างแรกกันเลยนะครับคือน้ำหนัก 4U จะอยู่ที่เท่าไหร่ นะครับเหมือนที่ผมบอกไปทุกคลิปนะครับไม้น้ำหนัก 4U หรือว่าไม้ 10 ไม้เนี่ยเอามาชั่งเหมือนกันเนี่ย น้ำหนักมันก็จะไม่เท่ากันอยู่แล้ว นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 52
52 อาการน่าเป็นห่วง
น้ำหนักพี่ๆอาจจะ85.2 อะไรวะ น้ำหนักพวกนี้อาจจะบวกลบไปอย่างละ 1 2 นะครับก็อาจจะบวกลบตามนี้ นะครับผมอยู่ที่ 85.2 นะ ต่อไปเป็น Balance Point นะครับ ไม้ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นไม้ที่ได้รับความนิยมมากๆเลยนะครับตั้งแต่ลียองแดใช้เนี่ยก็ไม้นี้ก็คือดังระเบิดระเบ้อไปเลย นะครับและเดี๋ยวสรุปตอนท้ายเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาพูดให้ฟังว่าตัวนี้กับตัวเก่า แล้วก็ตัวนี้กับตัวเป็น box set เนี่ยต่างกันยังไงบ้างนะครับเพราะบางคนก็ถามมาเยอะเหมือนกันนะครับ Balance Point ครับ อยู่ข้างเลยครับ อยู่ที่ประมาณ295 295บวกลบ1บวกลบ2เอา นะครับ โอ้ยเป็นไม้ balance ที่มีความแข็งๆในการ control ลูกอยู่นะ โอ้ตีง่ายครับตีง่ายมาก ง่ายโคตร 83.5 นะครับ 83.5 นี่คือยังไม่พ้นเลเวล1เลยนะครับยังอยู่เลเวล1อยู่เลยนะครับเป็นไม้ที่ตีง่ายมากๆว้าว อย่างว่าครับเพราะว่า frame ตัวนี้มันเป็น frame ที่มันค่อนข้างที่จะตัดอากาศด้วย นะครับก็จะตีง่ายมากขึ้น นะครับ83.5 ครับจริงๆไม่มีเพี้ยนละ เดี๋ยวไปดูช่วงต่อไปกันเลยครับช่วงต่อไปเดี๋ยวจะตีรีวิวไม้ให้ดูนะครับกับ BraveSword 12 SE นี้แล้วก็มาสู่ช่วงสรุปช่วงท้ายกันเลย นะครับ Let's go เอาละครับ ช่วงนี้นะครับมาสู่ช่วงสุดท้ายนะครับ ช่วงสรุปไม้นะครับ BraveSword 12 นะครับ ตัว SE ตัวนี้นะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ไม้ที่ผมลองตีไปนะครับ คือไม้ BraveSword 12 SE นะครับ ไม่ใช่เป็นตัว box set นะ ไม่ใช่เป็นตัว DLUX นะครับ ผมก็ จะบอกว่า feel ในการตีนะครับ ก็ ไม้นี้ต้องบอกว่าจุดเด่นของมันอ่ะคือการที่เล่นหน้า นะครับ เล่นหน้าพวกลูกจิ้มลูกแทงอ่ะนะครับ ตัวนี้ทำได้ดีอยู่แล้ว ไม่หักเลยนะครับ เต็ม 10 ก็คือเอาไป 10 เลยนะครับ ลูกกลางก็ทำได้ค่อนข้างที่จะดีรองลงมานะครับ ส่วนลูกหลังเนี่ย เซฟดีตัดดีนะครับ ถ้าเป็นเกมตบ <coughs> เป็นเกมบุกเนี่ยอาจจะ drop ลงมาสักนิดนึงนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับผมแต่เป็นไม้ที่สวิงง่ายไม่ต้องออกแรงเยอะนะครับสำหรับตัว SE ตัวนี้นะครับอ่ะ แล้วก็เดี๋ยวมาพูดถึงตัวเจ้า box set ตัวนี้กันบ้างนะครับ DLUX ตัวนี้กันบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเทียบกันให้ดูทั้ง 2 ตัวเลย นะครับ อันนี้ box set นะมันจะมาพร้อมกับ ไม้ 1 ไม้ใน box set แล้วก็มีตัว เข็มกลัด ที่ติดกระสูตรมาให้ด้วยนะครับ55 ปี ดีมากๆนะครับเดี๋ยวผมมาวันนี้ก่อน แล้วก็มี phone case แป๊บนึงเดี๋ยวผมหยิบให้ดูก่อนนะ วางไม้ไว้ก่อนนะครับ จะมีเป็น phone case มาให้อย่างนี้นะครับ เป็นกระเป๋า phone case นะ นี่ เป็นกระเป๋า phone case อย่างนี้ มาให้นะครับดูสีดิ สวยมาก นะครับซิปก็เป็นซิปกันน้ำด้วย นะครับ พูดเป็นเม็ดแป้งอย่างนี้ด้วยนะแล้วก็ ใส่ เป็น phone case แบบนี้ นะครับโอ้สวยมากดูไฮโซมาก นะครับ วัสดุดีมากกันรอยนะครับ กันรอยขีดข่วน กันรอยขีดข่วนตรงนี้มีช่องให้ใส่ปากกาใส่นามบัตรใส่โทรศัพท์ได้อันนี้นะครับแล้วก็ มาถึง จุดเด่นหลักๆครับ เขาจะมีที่ห้อยนี้มาด้วยนะ โคตรเก๋นะครับแต่ราคาต่างกันถึง 2,000 บาท 2,000 กว่าบาทนะครับสิ่งที่พี่ๆจะได้ น้ำหนักไม้จะเท่ากันเลยครับ 4U Grip G5 เหมือนกันนะครับที่ต่างหลักๆขอกล้องเลยครับ ฉายไปดูได้เลย ตัวหนังสือ SE DLUX ที่แตกต่างกันนะครับตัวหนังสือฟอนต์จะเป็นสีเงินกับสีทอง ที่แตกต่างกันนะครับตัว DLUX มันจะมีความเรียบหรูกว่าเป็นตัวสีทองนะ แล้วก็ชื่อรุ่นตรงนี้ก็จะต่างกันอยู่แล้ว นะครับเป็น SE กับ DLUX ให้ดูกันชัดๆแต่ละมุม ฟอนต์ต่างๆ ต่างกันอยู่แล้ว แล้วก็สิ่งที่ต่างครับที่คนชอบครับตัวนี้ครับ รหัสครับSE เนี่ยจะรหัส THA นะครับแล้วก็ตามด้วยแบบเลขอีกประมาณ7ตัว นะครับอีก7ตัวนะครับ2495นะครับปีเกิดใครหรือเปล่าโอ้โหน่าจะประมาณ60-70 ปีเนาะ ปีเกิด แล้วก็ถ้าเป็นตัว DLUX นะครับเลขจะสวยหน่อยนะครับ TH55TH อันนี้ที่ร้านจะมีเลขตองอยู่ครับ0777เลขตองอันนี้เอาไปเปิดประมูลได้นะผมบอกก่อนนะเปิดประมูลเขาเปิดประมูลกันหลักหมื่นนะครับที่ร้านขายแค่ไม่ถึงหมื่นนะครับ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง 7,800 เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ที่ยังมองไม่เห็นนะอาจจะต้องใช้ไฟฉายส่องนะครับก็คือด้านใน ตัว DLUX ตัวนี้นะ มันจะมี power ring อยู่ข้างในนะครับจุดที่แตกต่างกันนะครับระหว่าง SE กับ DLUX นะครับตัว DLUX จะมี power ring มาข้างในนะครับทำให้ ก้านเนี่ยมีความนิ่งนะครับมีความนุ่มแล้วก็กันสั่นสะเทือนได้ดี นะครับผม ก็ลองดูแล้วกันนะครับลองตัดสินใจดูแล้วกันแล้วก็ ที่ผมจะมาบอกก็คือว่าตัวเนี้ย พี่ๆถามว่าต่างจากตัวเก่าไหมนะครับ ก็ มันใช้ต้องบอกก่อนว่า Victor เขาใช้บล็อกที่เขาทำตัว BraveSword 12 ตัวเก่าเนี้ย นะครับบล็อกเดียวกันนะครับ แต่การจัดเรียงคาร์บอนนะครับตัวคาร์บอนไฟเบอร์ตัวพวกเฟรมพวกอะไรเงี้ยพวกวัสดุที่เขาใช้อ่ะ จะมีความแข็งแรงขึ้น แล้วก็เหนียวขึ้นทนขึ้นนะครับ แล้วก็ยืดหยุ่นได้ดีขึ้น นะครับ โดยมาในรูปแบบของบล็อกเดิม เฟรมเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมหมดนะครับ แล้วก็เปลี่ยนที่ตรงด้ามจับตรงกรวยตรงตูดตรงนี้นิดๆหน่อยๆนะครับถ้าใครสนใจก็ ลองจับจองดูได้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นราคากับของแถมมาให้ตรงนี้ เอ็นที่แถมของทางร้านนะครับ พี่เลือกได้เลยนะครับ VBS 63 หรือ 66 ก็ได้นะครับของ Victor ได้หมดเลย นะครับราคาขึ้นให้แล้วนะ ของแถมขึ้นให้แล้วนะ แล้วก็ใต้คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ช่องทางการติดต่อไว้ให้ด้วยนะครับช่องทางการติดต่อก็จะมีตามนี้นะครับ ปั๊บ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  ตามนี้เลย ฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับก็ สรุปเลยโดยรวมนะครับ ใครอยากหาไม้ที่เล่นง่าย ตีง่าย ออกแรงใช้แรงในการตีค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ สวิงง่ายๆนะครับ แล้วก็สีสันสวยสดงดงามแบบนี้ จัดไปเลยครับ BraveSword 12 SE หรือว่าถ้าใครต้องการความ luxury นะครับ ความ luxury นะครับ ก็จัดตัวนี้ได้เหมือนกัน BraveSword 12 DLUX นะครับ มีรหัสสวยๆ เท่ๆ เฟี้ยวๆ แบบนี้นะครับ มากับฟอนต์ตัวหนังสือสีทองแบบนี้ จัดได้เลยครับ เป็น limited ด้วยนะ ดูกล่อง นะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ แต่ BraveSword 12 SE ตัวเนี้ย เขาจะเอามาแทน 12 ตัวเก่านะครับ ทั้งหมดก็คือจะเป็นตัวนี้หมดแล้วนะ จะขายเป็น BraveSword 12 SE หมดแล้วนะครับ จะไม่มีสีเก่าอยู่แล้วนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะหายากสักนิดนึงนะครับ ราคาก็ค่อนข้างที่จะโดดเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ แต่คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับผม สุดท้ายนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ข้างล่างนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดในคลิปถัดไปนะครับ และถ้าอยากให้ผมรีวิวไม้ไหนอีก คอมเมนต์มาบอกด้านล่างครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ เจอกันครับในคลิปหน้า บ๊ายบาย